ฮัลโหลสวัสดีครับ
คนต่างอีกแล้วเลย
อยู่กับผมคุณดำริงครับเดี๋ยวปลามาตาหน้านะครับมัน มาตาหน้าแล้ว ทำเดินครับทำเดิน คนต่างนี้ยังยาวไกลครับ เดี๋ยวใต้เลยครับบอกทำไปถึงไหนแต่เดี๋ยว ยังอีกไกลเลยครับงานนี้ เด็ดดอกเหมือนกันนี่ ตีเด็ดป่าปุ่น เอาต้อยมาต้อยมา ต้อยไปต้อยไป ไปต้อยก่อนต้อยคนมาเร็วเร็ว
ได้เลยก่อน
เร็วเร็วเร็วคนมาแล้ว
ลังลงฟ้าแดง
ต่อไปตีเด็ดอูจังตานครับ
ลังลงฟ้าแดง
มาลังกวาดเองมาลังกวาดเอง เอฟซีตกใจมาลังกวาดเอง
อย่าลุ่ม
เออ
อย่าลุ่มก็ดักตก
เออ
ลังลงฟ้าแดง
เด็กเตอร์กาเดียรุ่นนี้กาเองครับกันนี้ เอาต้อยมาต้อยมา ต้อยมาต้อยมา มาเลย ต่อเลยต่อเลย เออไปได้เลย กันนี้ยังโม่ปักไม่ดังกันเลยไม่ได้บู ไปเลยไปเลย แท็กเตอร์ไปที่ต้องที่ไม่แล้ว คนกับแท็กเตอร์นี่อดีตมือปืนไปวะ เพราะว่าโจรปากใต้วะโอ๊ตกว่าบ้าเลยด้าน <laughs> เนี่ยคนตายเรานะก็กลัวเม็ดไปเลยนะโอดไปอยู่ แต่ว่านี่ได้ดีพี่ครับ ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาบาเมนมาก่อนบาเมน แต่ปุ๊บว่างไหมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถก่อนละ เอาบาเมนเอา คนมาเลยแล้ว เห็นว่าทั้งหมดก็เอาด้ามรอยเตียวครับทำเดินนี้ ตานูก็ตำมาเม็ดแล้วนูตารบตานูตานูเวียนลบมานี่มา ป่าเมนก็เกียร์พิษกับ ไอ้เมนมันนี่ก็เกียร์หนึ่งตึงไปออกเกียร์ตัวลัง เนี่ยเราไอ้เจ็ดแต่ว่าเกียร์หนึ่งเกียร์ตัวลังมันอยู่จิตจิตกันเลย โอเคเราไปคิวคิวกุ้งต่อไป โอ้แต่นุกก็ได้เกียร์ดินเกียร์ได้กันแล้วดู คนก็มาแล้ว เอาไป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  บรรยากาศดีจริงตรงนี้ครับ มันอยู่เก เกเข้าแล้วมีพระนาม แต่ก็มีตรงหน้ากันในทีนี้ มีตรงหน้าเรียบร้อยไหม โอเค อืม แต่ก็ไม่ปล่อยกันก็รอคนกันอยู่ โอ้ ว้ายวิ่งดินปืนติดดำวะ วิ่งดินปืนติดดำวะพวกนี้ไม่เป็นจริงวิ่งดิน เออ ต้องไปแนะนำมิตรเราวิ่งดินไม่ติดดำ เน่เน่เน่หน่อย ตายวิ่งดินปืนติดดำวะปะเถอะ เอ้ยเล่นี่เล่นี่ เฮ้ย กูจูไปกับรถออกไปรถแต่ไม้ดำมันไป กับรถปืนดินติดดำ
ไม่รู้เดี๋ยวผมมีนั่งที่จะเราไปตรงนี้
มึงมึงแก่แล้วนู่นแก่แล้วเป็นเว้นไหมนู่น
ต้องเก็บ
นู่ มึงไปเลยมึงไปเลยเดี๋ยวก็ก็ขับรถปืนไม้ดินดินติดดำมึงไปเลยไป
ไอ้ยาอย่า
เล่นู่ เล่หลักด้านนู่ ตายเลยขับรถดินติดดำนี่ดำไหมครับดำขึ้นไม่เลยกันนี่ ทำไม่ไม่ตั้งน้อยเลยดำปืนได้ เตะติดตัวนี้ อืมตายตายตายครับรถ เนี่ยแต่มันมัน ไม่เป็นก็ไม่เป็น ว้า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  อะไรกันเนี่ยนี่ อย่างติดดำเลยเลย ตายเลย เลือดเจือเลย โอ้ป่าปืนกันดูกันนี่โอ้ แน่นอนจริงเลย โอ้จุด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  โอ้หนูล่วงมากันนะหนูก็เลยเอาอันนี้ <laughs> ล่วงมากันล่วงมากัน ล่วงมากันอันนี้อากันกันแล้วจะได้ว่าล่วงบุ้งมา กันนุ่งกับอีปุ๊ปุ๊กัน มีแต่อีปุ๊ปุ๊ไปกับมันนี่อีปุ๊ปุ๊ นี่มีแต่อีปุ๊ปุ๊ไปนะ อีปุ๊ปุ๊ถูกกันเลย
ไม่มีนี่โต นี่ก็เนี่ยติดตั้งกับหัว
อืม โอ้นักไอ้แม่นมึงขับรถเรือดินที่ดำมันนี่อะ
อยู่เลย
ฮะ ฮะ เดี๋ยวเล่งไอ้ไอ้ใจคนกันไหน
โอ้เปลี่ยนเลย
ตายเลย
โอเคตุกินตุกินเจือ
โอ้ เมื่อกูบอกเลยตกหิน มาตกดินนี่ไง
บอกเลยไอ้จอดเจอมาจอดเจอมาจอด
นักคนนักก็เป็นนักว่าเพื่อนเลย
แล้วก็ผลเลยก็มัน เจอมาจอดทีหลังนั้น
ไอ้แม่นั่นมึงหลักไอ้ไป รัฐบาลไหนมาหนู
ไอ้ตังบัวไอ้ไอ้เรา
เออไอ้เลย
หมู่บ้านละล้านดู
หมู่บ้านละล้าน
ตะบนตะบนละล้าน
โอ้ตำบลละล้าน โอ้มีประโยชน์กันนะตำบลละล้านนี่นะ โอ้ เอามาทำเด็กกันดินได้
เจ๊ก็แต่งไหนมันค่อยไปกันแล้วดิ กูเลยยัดแม่มาเป็นรถเลยก็มันเลย
<laughs> ได้
ตามพวกกูตายเลย
กับเรือดินติดดำ
นี่ทำไอ้เกี้ยบอกคนตกบ่อยๆนะ
นี่นี่เราก็ตกมันเละ
เป็ดเป็ดเลย
เป็ดเป็ด แต่ด้วยนี่ไปเล่นยินยินเยอะเดี๋ยวโบโรนี่ ต้องเดียวนี่
เร่งอะไรแม่เร็ว
แต่คุณเม็ด
บารี่มันเร่งอะไรกัน วังเลยไหนว่ามึงเลยนะ
ช่วยตอบเก่งมั้งดิ บัง
ก็ลงน้องเองเอาเดียว
<laughs>
ร้องไงต้องร้องไงก็
ก็ลงน้องเองเอาเดียว
ไม่เอาไม่เอา
เอาเอา เอาก็ไป
แต่งนะต้องแกมาเดี๋ยว ไม่ของผมแล้วก็มา
ดูไปอยู่มาแล้วดู
กลางกลางเต้นนอนเลย
โอ้นูแกอีโน่นแล้วนู เห็นมันไม่ตั้งกำที่แกอีโน่นแล้วนู
ปวดนะแก
ฮะ งั้นแต่งใส่เลย
ฮะ
แต่งใส่เลย
ไม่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 พูด
ไม่เป็นโบนี่วิ่งดินติดดำ
เออ
ติดดำไม่เป็น
อ่อน
โอนโอนมากเลย
แย่แม่
<laughs>
แม่ไหนเลย
โบนี่ต้องบ้าเลยนี่ตุกได้ปะนั้นเลยไม่ติดดำ ได้เลยก่อนไปโกนต่อจ้าลาตา
ไปกินกว่านะเองนะจ๊ะ
จะได้มามาได้แล้ว
เนี่ยคนขับไปโก้วันนี้ไม่มา วันนี้ไป
เป็น
ไปกินมาเร็วไปกินมาเร็ว
ไปไหนก่อนนี่ไปอันนี้เหรอ
สี่เป็ดอาจารย์สี่เป็ด
ที่แปดเหรอ
ใจโลดเลยเหรอเจ้าวันใจโลด
ไม่รอดก่อนเหรอเจ้า
เกิดง่ายแต่งอะไรแม่น
โกรธ
โอ้ไปนู่นเลยนู่นไปรุดเข้านู่นไปถึงเข้าเลยไปจนเข้าเลยนู่น
ว่าหน้าผม
ต่อจานไม่ได้ก่อน ไม่แน่อาจจะเป็นช่วงวันไหนเออเจ้ามัน ใช่ไหมบัง
ปลาดาวกัน ปลาดาวขึ้นมาไหน ไม่ต้องเลยแต่กูมีการนี้ดีว่า เรามีการนี้แต่ที่บอกว่า มีการนี้มา
กูก็บอกว่าแท็กเตอร์ ฮะ
มัน เรื่องนะวะ เฮ้ย
ก็ได้เด้งว่าไม่ใช่มากว่าเล็กเตอร์ บรรยากาศได้จริงเดี๋ยวนี้
ไว้นะตรงนี้กันแน่เบื่อไม่ได้เดียวกันหน่อยอ๋ออ๋อตรงนี้กันได้แค่เท่าอ่ะ
อืม เลย อ๋อ มากว่าเล็กเตอร์เนาะ
น่าว่า
โอ้ยน้ำมันก็ตกปลาอยู่ตอนนู้นก็ตกปลาอยู่พี่เนาะ ตอนนู้นก็ตกอยู่ รอดเลยตกปลา บายจริงบรรยากาศกับทีนี้ แต่ว่าน้ำจมพอดูดูดูน้ำดูคนตกกับน้ำน้ำจะท่วมแต่นี้
นี่เราจะเล่น
ฮะ
เล่นหนังเล่นจัง กูเล่นการหนังนู่นนี่เตียวหนังนี่ไหม
ตอนเจ้า เออถ้าว่าเขาเปิดตู้รัวนี่นะเราวันเล่นก้าต่างนู้นได้มากระบวกนี่แหละต้นลักมานี่ แต่ว่าเขาเปิดตู้รัวนี่วันนี้ก็ไม่เปิดตู้รัวนี่เหรอ
มาเรียกว่าดิบ ก็กว่าได้เลย
นี่มาทางนี้เดียวทางนี้
จากนี้นี่
ตีเดี๋ยวกว่าตีเดี๋ยวกว่า
มัน
เดี๋ยวการเอากันดูวิ่งทางนู้นเลยตีเดี๋ยวกว่าหรือเหมือนกัน
เออไม่รู้คน
ไปตรงก้านหนกเวฟีดเลยแกก็ต่างนู้น
ทางนี้มีไงว่าไม่ไปเหนื่อยหรอ
ไปครับเดี๋ยวผมพาไปเลยนานตั้งปีครับแต่ว่าเราต้องวิ่งให้จบ ตำเดินนี้ยังประมาณอีก ต้องรู้ได้เลยนะว่าต้องรู้ต้องรู้รู้เรือได้เลยนะว่าต่อเซ็ต สักรู้รู้ว่าว่า เดี๋ยวผมพาไปเลยครับว่า ระยะทางยังเก๋ได้เลย ไปไปเดี๋ยวคนตกออกไม่ได้ ไม่มันไป มีการเหยียบกล่องดินบนนี้ คลิปนี้คลิปต่ำคลิปเดียวเลยไม่ตัดเลย จะพาเลยนานเลยครับ ถ้าเราไม่ตัดเป็นจ้ำจ้องคลิปจ้ำคลิปมัน มันยาวเกิน แต่คลิปนี้เราตัดเป็นคลิปเดียวเลย ตอนนี้ก็เก็บคลิปที่นาทีหรืออะไรเนาะ ตายเลยอยู่หลังเปื่อนต้นไป ไหวไม่ตัดเลยไอเดียตัวก้ามาแล้ว ได้ตัดต่ออยู่ตีแล้วคลิปนี้กันแล้ว ไปตามคลิปคลิปเดียวไม่ต้องตัดต่อ มันบอโต้นะวิดีโอกัดเลย ลงใต้ไหม ตึงต้องงอยไอ้กำลังนี้ได้ไปต่อแล้ว ลืมใจเครื่องบินกันเดียว อันเลยนานติดรถเจียมประนาครับอันเลยจนก็บดี ก็ถึงนู้นมันเป็นเรื่องของกรีดแล้วทางเข้าวัด ทางเข้าตำหนักตรงก็ นั่นแหละครับข้างหน้านั่นเลย ติดรถเจียมมันกับตัง แต่ยังเก้นได้เลยครับ ยังเก้นได้เลย ได้เลยอย่างไหนต้น โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ